ก็คงจะวัดดวงกันต่อนะครับ ว่าจะเกลือมากน้อยแค่ไหนนะอีกสัก30รอบไปนะครับแต่ต้องเข้าอีกรอบแล้วล่ะ ไหนได้กล่องมา อยากได้สับปะรดอ่ะ โอเคได้มาเฟือง แล้วได้น้อยด้วยนะ อยากได้แตงโมโอ้ยสับปะรดสวยงามครับผม หลายแถวอยู่หลายแถวอยู่ ค่อยๆมาค่อยๆมา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
Hello everyone, welcome to my channel. Welcome to game ป่าแห่งความปิติ โอเคเราไปกันเลยครับผม Let's go นะ ไปเลย โอเค เริ่มต้นครับผม bet 5บาทนะ กดเทอร์โบแล้วก็หมุน50รอบไปเลยครับผม ไปเลยนะ มาดูซิว่าเราจะเกลือกันไหมครับตอนนี้นะ โอเค เราไปกันเลย bet 3บาท เอ้ยไม่ใช่ ได้มา3บาท โอเค ได้มานิดหน่อยก็โอเค แต่ต้องการเยอะๆอะครับผม แบบนั้นจะดีกว่านะ ทุกคนว่าไหมครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันนะ ว่าเวลาถ้าเราได้เยอะๆมันจะดีกว่าได้มาทีละนิดนิดหน่อยๆนะ ใช่ไหมครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นนะ อาจจะไม่ทุกคนก็ได้ ทุกคนบางคนอาจจะแค่เป็นความสนุกสนานก็ได้นะครับผม โอ้ ได้เหมือนจะดีนะครับผม แต่มันแยกห่างกันไปหน่อยนะ ไหนไหนมันจะมาอีกไหมนะ จะมีอะไรไหมครับเนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้จะดูแปลกๆเกลือๆแปลกๆนะครับเนี่ย มันเงียบมากเลยครับ มันเงียบมากเลย มันเงียบมากเลยครับเนี่ย ไปไหนดูสิ โอ้ได้กล่องมา ไหนได้อะไรไหม ได้มา1บาทนะครับผม <laughs> 1บาท โอเคนะครับผม ดูซิว่าจะได้อะไรอีกไหมนะอีก10หมุนนะเนี่ย โอ้ scatter เข้าเฉย ดูซิ scatter bet 5บาทจะได้อะไรไหม ต้องได้เยอะๆแล้วล่ะครับจังหวะนี้นะ โอเค โอเคอยู่นะ ไหนไหน โอ้โห ไม่มีอะไรมาทมาเลยอะ ไหนขออะไรที่มันแบบมาเยอะๆ โอ้ มันมา โอ้โห เหมือนมันล็อกไว้อะ โอเค เหมือนโดนล็อกไว้เลยนะ โอเค ได้มานิดหน่อยนะ7บาท โอเค อาจจะเต็มแถวช่วงท้ายๆก็ได้ ได้มาอีกนิดหน่อย โอเค ขอสับปะรดได้ไหมอ่ะ โอเค ได้เชอร์รี่ นายสับปะรดมา สับปะรดหรือแตงโมก็ได้ สับปะรดหรือแตงโมก็ได้ มา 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 แอปเปิล โอ้ เกลือ ตอนนี้เกลือนะครับผม โอเคไม่เป็นไรเรายังกดต่อไปนะเผื่อมันมาอีกรอบนะครับผม เราจะยังไม่ยอมแพ้นะ กดไปเรื่อยๆเลยครับผมทุกอย่างเป็นไปได้ฮะ ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับผม โอเคเราเพิ่ม bet 10 บาทเลยละกันนะครับผม auto ไป50รอบนะ ไป auto 50รอบเลยครับผมโอ้ยกดผิดอีกแล้ว ไหน50รอบอยู่นี่โอเคไปเลยครับผม แป๊บหนึ่งนะ โอเคได้เงินรางวัลก้อนโตนะได้มา150บาทนะครับผม มา scatter หน่อยครับผม scatter ต้องเข้าแล้วไหม ต้องเข้าแล้วไหม scatter น่ะ รอบนั้นเกลือมากเลย scatter รอบที่แล้วอะ รอบนี้ต้องเข้าแล้วมั้ง อย่างเงียบสิครับผมต้องเข้าได้แล้วล่ะ มีไหมเอ่ย มี scatter ไหมครับผมเงียบจังเลยนะ แม่ ไม่เข้าเลยครับผม ไม่เป็นไรเรายังอดทนต่อไปนะ เราต้องอดทนต่อไปเราต้องคุ้มมันต้องได้สิ่งที่คุ้มค่าที่เรารอคอยแน่นอน มันต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่เรารอคอย <laughs> รอคอยรอคอย โอเคได้อะไรโอเคได้มา31บาท ได้มาน้อยจังเลยไม่เป็นไรหรอก โอ้ย scatter ออกมาหน่อยครับพี่ชาย scatter ออกมาหน่อยนะครับพี่ชายนะครับ โอเคสวยงามครับพี่ชาย ไปเลย หวังว่าจันนี้จะได้ดีนะครับผม หวังว่าจะได้ดีนะไหน โอ้ไม่มีเลยสักอันนะ โอ้ยได้มาสับปะรดมานิดนึงนะ แอปเปิลมาโอ้ได้มา1อัน โอ้ได้กล้วยมา19บาทนะโอเค โอเคได้มาเฟืองมา4อันนะ อาจจะรอบลึกๆอาจจะได้ดีก็ได้เราต้องอดทนโอ้โหไม่มาเลยนะครับผม โอเคใช้ได้อยู่ครับ15บาทไหนต้องมาอีกแล้วล่ะ อีก3รอบน่าจะมีโอกาสอยู่โอเคเพิ่มมาอีก1อันนะ อาจจะพอได้อยู่นะอีก2รอบ ไหนไหนโอ้ได้ไอ้นี่อีกแล้วเหรอไม่เอาได้ไหมอ่ะ รอบสุดท้ายสับปะรด โอ้ไม่ได้นะได้ตังค์อย่างน้อยเลยครับ รวม175บาทเกลือนะครับเนี่ยน้อยจัดเลยนะ ไม่ได้อะไรเลยครับผม งั้นหมุนอีก30รอบแล้วกันนะ หมุนอีกสัก30รอบไปเลยนะครับผมไปเลย แล้วก็คงจะวัดดวงกันต่อนะครับว่าจะเกลือมากน้อยแค่ไหนนะ มาอีกสัก30รอบไป scatter ต้องเข้าอีกรอบแล้วล่ะไหนได้กล่องมา อยากได้สับปะรดอะโอเคได้มาเฟืองแล้วได้น้อยด้วยนะ แหม ไม่มาเลย สวยครับ scatter เข้าแล้ว โอเค ต้องได้แล้วล่ะมั้งตาเนี้ย มาครับ มาครับ เหมือนเดิม เดจาวูเฉยครับผม เดจาวูเฉยเลยนะ โอ้ แตงโม อยากให้มันเปลี่ยนเป็นแตงโมจังเลย อยากได้แตงโม โอ้ย สับปะรดสวยงามครับผม ได้มาทั้งหมด 105 บาท โอเค ก็ดีกว่าไม่ได้แหละครับผม ได้เลยอีก มาเฟือง โอเค หลายแถวอยู่ หลายแถวอยู่ ค่อยๆมา ค่อยๆมา แม่ อีก3รอบ ขอเยอะๆหน่อย ขอเยอะๆหน่อย แอปเปิลเหรอ โอเค ไม่ได้แย่ครับ 78 บาทนะ ไหนไหนกล้วย กล้วย โอเค ได้มาเท่าไหร่ 105 บาท โอเคครับผม ไหนไหนไหน ขอดีๆ สับปะรด สวยงาม 600 บาท แตกเลยครับผม แตกแล้ว ดีใจมาก โอเคนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แตกเยอะอยู่นะ ได้อยู่นะ ถึงจะรอนานไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่นะ ได้มานิดหน่อยก็ขอบคุณนะครับผม อาจจะได้กำไรมาแค่นิดนึงก็โอเคแล้วครับ ก็ถึงถ้าได้กำไรหลักร้อยก็ถือว่าโอเคเลยครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับผม บ๊ายบาย see you again next time ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ Have a nice day นะ